ไปครับ และนี่คือตำนานแกเรเบลครับ เฮ้ย ใช่ปะเนี่ย เอาว่ะ ทองเป็นปอของจริงว่ะสีทอง และเขาก็คือ เบล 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 เบอร์เจ็ดครับวะ เชฟเชนโก้ครับผมเรียบร้อย โอ้โห ทองแมงปอเขาของจริงครับเก้าร้อยทองออกแล้วครับเชฟเชนโก้ครับ มาสองเลยได้ไหม สุดเกิน สวยงามครับ สวยงาม เอาเรื่องครับอ่ะสูตรผมก่อนแล้วกันครับสี่ครับสี่สี่สี่นะ เชฟเชนโก้อีกสี่ครับสองสามครับสี่ครับ แล้วก็เอติโคครับหนึ่งสองสามครับสี่ครับ
คอยเปิดแพ็คไม่เกลือต้องแมงปอช็อป